นี่พวกแกอะไม่รู้อะไรซะละไอเนี่ยมันขี้คุก
จูผู้ชายคนนั้นไงที่เพิ่งย้ายมาอยู่ข้างบ้านเราอ่ะ ดูเป็นคนดีจังเลยเนาะ
อืมใช่
นี่พวกแกอะไม่รู้อะไรซะละไอเนี่ยมันขี้คุก มันเพิ่งออกจากคุกมา คดีลักขโมยเชียวนะ
ตายจริงไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
นี่พวกแกอยู่บ้านใกล้กันต้องระวังตัวดีๆรู้ไหม ถ้าเกิดมันงัดประตูเข้ามาทำไม่ดีไม่ร้ายจะทำยังไง
อืม
ต้องระวังนะ
อ่ะอิงอิงลูกอมจ้ะ
อิง แม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าห้ามไปรับของจากคนแปลกหน้า
โทษนะครับ ก็แค่ลูกอม ไม่มีอะไรหรอกครับ
ลูกอมที่ไปขโมยเขามาหรือเปล่าก็ไม่รู้ อิงเข้าบ้านกับแม่เดี๋ยวนี้ ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยลูกฉันอยู่ข้างใน อิงลูก ช่วยด้วย พี่ซี
เกิดอะไรขึ้นอ่ะนะ
ช่วยด้วยไฟไหม้ลูกฉันติดอยู่ข้างในอะช่วยด้วย
แกใจเย็นก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวฉันโทรตาม
ใจเย็นก่อนนะแก
จูช่วยลูกฉันด้วย ลูกฉันติดอยู่ข้างใน
ใจเย็นก่อนนะ
อะ ช่วยฉันด้วยลูกฉัน
ใจเย็นนะแก
เกิดอะไรขึ้น
ติดอยู่ คุณคะ ไฟไหม้ค่ะลูกฉันติดอยู่ข้างในค่ะ
แล้วแจ้งดับเพลิงยัง
แจ้งแล้วค่ะช่วยลูกฉันด้วยนะคะคุณ
ไหนผมขอดูให้หน่อยนะครับ โทษนะครับผมขอยืมคลิปหน่อยครับ
กิ๊บ ลูก
คุณเข้าไปไม่ได้อันตราย
ลูก อิง อิง อิงเป็นไรไหมลูกอิงเจ็บตรงไหนไหมอะลูก ไม่ต้องกลัวนะลูกแม่อยู่ตรงนี้แล้วไม่ต้องกลัว
จู เหลือเชื่อเนาะ แค่กิฟตัวเดียวอ่ะก็เปิดประตูได้ละ ฉันว่าฉันเริ่มไม่ไว้ใจแล้วอ่ะ เราไปเปลี่ยนแม่กุญแจบ้านเรากันเถอะ
เออเออฉันก็กลัวแล้วเหมือนกันว่ะ
อืม
นี่พวกคุณ คนเราทำผิดแค่ครั้งเดียว คุณถึงต้องตราหน้าเขาว่าเป็นคนผิดตลอดไปอย่างนั้นเหรอ กฎหมายก็ได้ลงโทษเขาแล้วตามที่เขาทำผิด สังคมก็ควรที่จะให้โอกาสเขา พวกคุณรู้ไหม สิ่งที่พวกคุณกำลังทำอยู่ในวันนี้ อาจทำให้เขาไม่มีทางเลือก และกลับไปทำผิดได้อีกครั้ง จะว่าไป ตั้งแต่เขาย้ายมาอยู่แถวนี้ เขาก็คอยช่วยเหลือเพื่อนบ้านอยู่บ่อยๆเหตุการณ์ในวันนี้ถ้าไม่ใช่ว่าช่วยชีวิตเด็ก เขาคงไม่เปิดประตูนี้หรอก น้องครับ ตอนนี้ที่บริษัทพี่ ยังขาดหัวหน้ารปภ.คนหนึ่ง ถ้าน้องไม่รังเกียจ น้องมาทำงานกับพี่นะครับ
แต่ว่า ผมมีคดีติดตัวอยู่นะครับ ไปทำงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับหรอกครับ
คดี มันเป็นอดีตที่ผ่านมาแล้ว ไม่มีใคร ไม่มีอดีตหรอก แต่เราจะทำยังไงให้คนอื่นยอมรับและเชื่อในตัวเรา ผมเชื่อในตัวคุณ ผมยินดีรับคุณเข้าทำงาน
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไป